ยามนี้เธอนอนหัวใจร้าวรอนหรือเปล่า เขาคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้าตรงไม่เบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใย เอ็นดูแต่ว่าถ้าเธอเคียงคู่ เพราะเพื่อดูใจ กัน ร้อนอารมณ์ อกลงตรงเสียก่อนแม่ชายนะชายแสนอ่อนเข้าใจยิ่งร้อนคือนาน ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เมินไป ไม่เลย จำกัดยิ่งจึงอาจารตันใจ จึงฝากลมหาใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อเธอ ได้ยินที่หมอนกระซิบแว่วไหม โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญพิไร เสียงกระซิบกระซิบเผยใจสวัสดีท่วมท้องนาวร กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเรามัน ฉันเองรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์ดังก่อน หลับตาไม่ลงเพ้อวงแต่เธอยามนอน คำครวญขยุน อาวรณ์หัวใจคอยอ้อนอิงเธอ
ฉันเคยบอกหักหลายพวกเขาเอาใจลางไป
ลึกซึ้งเกินใจถ่ายถอน หลับตา ก็เห็น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ สุจิตราพิเคราะห์นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้มีการ ตรวจติดตามนะคะของผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ เขตตรวจที่ สิบห้า และเขตตรวจที่ สิบหก ท่านสมเด็จไพจิตรกุญชรค่ะ ซึ่งท่านได้มอบนโยบายนะคะในการขับเคลื่อนนโยบายตามยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชน และนโยบายของกรมยุทธศาสตร์ของจังหวัด พะเยาค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ลองไปดูนะคะบรรยากาศของการมอบนโยบายของท่านเป็นยังไงบ้าง ขอเชิญทางนี้ค่ะ
ว่าจะมีการประชุมเจ้าหน้าที่ พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ซึ่งผม มาทำหน้าที่ผู้ตรวจราชการ เขต สิบห้า เอ้ย สิบหก เนาะตอนนี้ก็มี สิบห้า ก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ มา หลายเดือนแล้วที่จะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มานั่งคุยกับพวกเราพร้อมหน้าพร้อมตา
ค่ะสำหรับช่วงเช้านะคะก็มีการประชุมผู้บริหารและนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยค่ะซึ่งมีการประชุมในการมอบนโยบายของท่าน ทัศณัฐิยาพรศรีสุบรรณท่านผู้ว่าการจังหวัดพะเยาค่ะ ค่ะสำหรับช่วงบ่ายนะคะก็มีการประชุมสมาชิกออมทรัพย์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาค่ะซึ่งก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของอ่าในเรื่องของการทบทวนระเบียบนะคะของออมทรัพย์กรมการของออมทรัพย์จังหวัดพะเยาค่ะ
ครับสำหรับช่วงค่ำของคืนวันนี้นะครับ เจ้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ ได้รับเกียรติจากท่าน สมเด็จไพจิตรกุลชรนะครับ ผู้ตรวจราชการเขตที่ สิบห้า สิบหก นะครับ ได้มาร่วมงานนะครับ และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ ท่านสุวิชาแก้วมณีนะครับ มาร่วมงานนะครับของพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ จะมีการสังสรรค์นะครับ และมีการแลกของขวัญนะครับ เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ของเจ้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ เชิญดูบรรยากาศ รอบๆงานได้เลยครับ ขอเชิญครับ
ป่าเนื้อเมื่อหน้า ดอกไม้บาน ลมฝนบนฟ้าผ่านฟ้ามองดังม่านน้ำตา น้ำฝน หล่นจากฟ้าฟ้า ทั้งแก่งเมืองอันน้ำตาไหลตกจากผา แววฟัง ป่าเนื้อเมื่อไป ได้พบมา เมืองเหนือเมืองงามบ่าล้อทานสาดซา เขา ดัง น้ำไหล ไปลากมาครั้ง หมุนวนชายชนเหมือนดังไหลหลังมันวางน้ำวน ริมฝั่งวังงามคำลงคงมีแสงจันทร์ คืนหนึ่งคืนนั้นพบกันน้องเอ๋ยสองคน เมืองเหนืออานงนั้นคงมีมน เอาหัวใจเสียทน ส่งให้ไฟฝัน แอวสาวเจ้าวอนอ่อนอ่อนน้ำคำ จนสูญลอยคอยต่ำตายามเย็นยาม ทุก วัน แล้วจะไหน จะให้ลืมนั้น แม้ใครได้ไปเที่ยวผ่านหลงมันในเมืองเหนือเอ่ย
สวัสดีครับ ผมนายอำนวยเชื้อหมอตำแหน่งพนักงานขับรถสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้ผมรู้สึก ดีใจเป็นอย่างมากที่ผมได้ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกให้เป็นกลุ่มลูกจ้างดีเด่นของกรมการพัฒนาชุมชน
ฝั่งวังน้ำคำ
และก็เป็นหน่วยงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาที่เสนอชื่อให้ผมเข้าไปคัดเลือกให้เป็นลูกจ้างดีเด่นของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่วันนี้ ที่ผมได้รับเกียรติบัตร ของกรมการพัฒนาชุมชน วันนี้ผมรู้สึกว่าดีใจแต่ว่าผมจะเก็บคุณงามความดีอันนี้ไว้ให้นานเท่านานนะครับ และขอขอบคุณผู้บังคับบัญชา
แอวเช้าเจ้าวอนอ่อนอ่อนน้ำคำ
ระดับกรม แล้วก็ท่านพนักงานจังหวัด ท่านหัวหน้ากลุ่ม
จนสุนลอยคอย
แล้วก็ท่านพนักงานอำเภอตลอด
ตายามเย็นยาม
จนถึงนักวิชาการ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาทุกๆท่าน ที่ให้ผมมีวันนี้และผมรู้สึกดีใจ และผมจะเก็บคุณงามความดีเหล่านี้ไว้นานเท่านานนะครับ
แม้ใครได้ไปเที่ยวผ่านหลงมันในเมืองเหนือเอ่ย